พื้นที่รอบอุโบสถวัดป่าแดงมหาวิหาร ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โครงการนี้เริ่มดำเนินการ ท่านที่จะร่วมบุญร่วมกุศล ร่วมอนุโมทนา ได้บุญได้กุศล ได้ความดีโดยทั่วหน้ากัน ขอเชิญพี่น้องชาวพุทธร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างห้องสุขา ห้องอาบน้ำ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่คณะศรัทธาสาธุชนที่จะเข้าปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ณ วัดบ้านเหล่า พระเจ้าตาเขียว พื้นที่ 126 ตารางเมตร จำนวน 23 ห้อง ประกอบด้วยห้องน้ำหญิง 8 ห้อง ห้องอาบน้ำ 4 ห้อง ห้องสำหรับผู้พิการ 1 ห้อง ห้องน้ำชายแบ่งเป็นห้องสุขา 5 ห้อง โถปัสสาวะ 3 โถ ห้องอาบน้ำ 4 ห้อง และห้องสำหรับผู้พิการอีก 1 ห้อง ท่านผู้ใจบุญใจกุศลร่วมสร้างห้องน้ำ ห้องสุขาตารางเมตรละ 10,000 บาท หรือตามกำลังเจตนาศรัทธา ติดต่อร่วมทำบุญได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาป่าซาง เลขที่บัญชี 798 00 274 865 ชื่อบัญชีวัดบ้านเรา หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระครูภาวนาโสภิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว ตำบลบ้านเรือน อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน โทรศัพท์ 096 952 5159 ได้ทุกวัน ก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพทางใกล้ทางไกลและที่ร่วมทำบุญทั้งภาคปกติและออนไลน์ ได้บุญได้กุศล ได้ร่วมอนุโมทนาโดยทั่วหน้ากัน ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ กำหนดการฟังเทศน์รายการรถด่วนขบวนพิเศษฤดูกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2568 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ สภานักธรรมจังหวัดเชียงใหม่ พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ ยุวพุทธิกสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่ มูลนิธิพุทธสมาคม ชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่ ทสปช. อำเภอเมืองเชียงใหม่ ดำเนินงานโดยคณะกรรมการบริหารกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ มีคุณศักรพี สุภา ประธานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ กำหนดการดังนี้ ศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม แรม 8 ค่ำเดือน 10 เหนือ ไปยังวัดโชติกุลสุวรรณาราม ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ 19 นาฬิกา ฟังพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ ศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม แรม 15 ค่ำเดือน 10 เหนือ รถด่วนสัญจรไปยังวัดโสภณาราม ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ กิจกรรมวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เวลา 19 นาฬิกา ฟังพระธรรมเทศนา เสาร์ที่ 2 สิงหาคม ขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 เหนือ รถด่วนเคลื่อนไปยังวัดบวกครกน้อย ตำบลหนองป่าคั่ง อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ 19 นาฬิกา ฟังพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ เสาร์ที่ 9 สิงหาคม ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เหนือ รถด่วนเคลื่อนไปยังวัดป่าเหียว ตำบลสันกำแพง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรมวันแม่ 19 นาฬิกา ฟังพระธรรมเทศนา อาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม แรม 8 ค่ำเดือน 11 เหนือ รถด่วนเคลื่อนไปยังวัดบ้านแปะ ตำบลบ้านแปะ รายการพิเศษ ช่วงเวลา 13 นาฬิกา ฟังพระธรรมเทศนา เสาร์ที่ 23 สิงหาคม แรม 14 ค่ำเดือน 11 เหนือ เคลื่อนไปยังวัดบวกคกหลวง ตำบลท่าศาลา อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ 19 นาฬิกา ฟังพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ อาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม ขึ้น 8 ค่ำเดือน 12 เหนือ พุทธมณฑลเชียงใหม่ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ รายการพิเศษ เวลา 13 นาฬิกา ฟังพระธรรมเทศนา 7 กันยายน ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เหนือ รถด่วนเคลื่อนมายังพุทธสถานเชียงใหม่ ตำบลช้างคลาน วันกตัญญู ฟังพระธรรมเทศนา 19 นาฬิกา 15 กันยายน แรม 8 ค่ำเดือน 12 เหนือ รถด่วนเคลื่อนไปยังลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ เวลา 19 นาฬิกา ฟังพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ จันทร์ที่ 22 กันยายน แรม 15 ค่ำเดือน 12 เหนือ รถด่วนเคลื่อนไปยังวัดศรีมาราม ตำบลสันกลาง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ 19 นาฬิกา ฟังพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ อังคารที่ 30 กันยายน ขึ้น 8 ค่ำเดือนเกี๋ยง รถด่วนเคลื่อนไปยังวัดเวฬุวัน ตำบลยางเนิ้ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ 19 นาฬิกา ฟังพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์ อังคารที่ 7 ตุลาคม ขึ้น 15 ค่ำเดือนเกี๋ยง รถด่วนเคลื่อนมายังพุทธสถานเชียงใหม่ ตำบลช้างคลาน วันมอบโล่ 19 นาฬิกา ทำพิธี ก็เป็นการปิดการอบรม ก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญในฤดูกาลเข้าพรรษา ฟังเทศน์รายการรถด่วนขบวนพิเศษในฤดูกาลเข้าพรรษาประจำปี 2568 ดำเนินรายการโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ องค์กรเครือข่ายจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีคณะกรรมการบริหารกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินงาน ก็เป็นส่วนที่ประชาสัมพันธ์ผ่านรายการทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ท่านได้บุญได้กุศลร่วมกันกับรายการรถด่วนประจำปี 2568 ได้บุญได้ความดี ได้สติปัญญาโดยทั่วหน้ากัน ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ กำหนดการทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ 82 ปี พระอธิการขาว กันตสีโล เจ้าอาวาสวัดโป่งน้อย ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ จัดงานวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9 นาฬิกา 39 นาที วันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม 2568 ก็เป็นข่าวฝากจากพระอธิการขาว กันตสีโล เจ้าอาวาสวัดโป่งน้อย และคณะศรัทธาวัดโป่งน้อยทุกหลังคาเรือน ได้กราบอาราธนาพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์สืบชะตา ถวายไทยธรรม ถวายภัตตาหารเพล ก็เป็นส่วนที่คณะสงฆ์ คณะศิษย์ คณะศรัทธาของวัดโป่งน้อยพร้อมใจกันจัดงานทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบ 82 ปี พระอธิการขาว กันตสีโล เจ้าอาวาสวัดโป่งน้อย ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ เสาร์ที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 คณะสงฆ์ คณะศิษยานุศิษย์ คณะศรัทธาผู้มีความเคารพนับถือ ร่วมงานนี้ได้บุญได้กุศล และรับเป็นเจ้าภาพไทยทานโรงทาน ได้บุญได้ความดีโดยทั่วหน้ากัน ข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศล ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิล ตารางเมตรละ 699 บาท จำนวน 150 ตารางเมตร ทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหาร ลาดพื้นเททรายล้างหน้าวิหาร ราวบันไดเหล็กสแตนเลส ทาสีรอบวิหาร เปลี่ยนระบบไฟฟ้า ปรับปรุงทัศนียภาพวิหาร บูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัด ทอดถวาย ณ วัดดอนตัน ตำบลเหมืองแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ตรงกับวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9 นาฬิกา 39 นาที เป็นต้นไป ก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิล รวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหาร ราดพื้นเททราย ล้างหน้าวิหาร ราวบันไดเหล็กสแตนเลส ทาสีรอบวิหาร เปลี่ยนระบบไฟฟ้า ปรับปรุงทัศนียภาพวิหาร บูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตัน ตำบลเหมืองแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นี้ เชิญท่านร่วมงาน ร่วมบุญ ร่วมบริจาค ได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากัน
วัดหนองก๋าย ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่าน มาร่วมสร้างอุโบสถทรงเจดีย์พุทธคยาจำลอง เพื่อใช้เป็นที่ทำสังฆกรรม หนึ่งเดียวที่จะเป็นพระอุโบสถ สร้างพระภิกษุหน่อเนื้อนาบุญ สืบต่อพระพุทธศาสนา มีมหาอานิสงส์ก่อให้เกิดความสงบร่มเย็นในชีวิตของท่านและบุคคลอันเป็นที่รัก เป็นผลบุญที่จะติดตัวไป ข้ามภพข้ามชาติจนเข้าถึงพระนิพพาน ร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธา บัญชีร่วมทำบุญ กองทุนพระอุโบสถวัดหนองก๋าย ธนาคารกสิกรไทย สาขาแม่ริม เลขที่บัญชี 087 200 7008 ติดต่อวัดหนองก๋ายผ่านไลน์ Official @วัดหนองก๋าย โทรศัพท์ 053 374 095-6 มือถือ 062 424 9659 เว็บไซต์ www.watnongkai.com
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ข่าวชาวบ้าน ผมเกษตร เพชรสำริด บรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิว กับการทำหน้าที่สื่อสารมวลชนของสื่อไทยสื่อเทศในรอบ 24 ชั่วโมง ท่านที่อ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์ ผ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์ คลิกเข้าไปที่ www.website www.kaonanew.com ก็เราได้รับอนุญาตนำหนังสือพิมพ์ออนไลน์มาลิงก์ไว้ในการปฏิบัติหน้าที่ของสื่อสารมวลชนทั้งสื่อไทยสื่อเทศ ข้อคิดฝากไว้ เราทุกรูปทุกนามทุกเพศทุกวัย วันนี้สถานการณ์ของโลกเปลี่ยนไป สถานการณ์ของบ้านเมืองก็เปลี่ยนไป แม้แต่ประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านก็มีการเปลี่ยนแปลงไป จับตาสถานการณ์ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างชาญฉลาดนะครับ ขอให้เราได้ติดตามข้อมูลข่าวเฟกนิวส์ ข่าวบิดเบือน หรือข่าวปลอม หรือข่าวที่เป็นข้อเท็จจริงอย่างไรก็ตาม เราใช้ ข้อมูลที่เสพข่าวกันอย่างชาญฉลาดนั้นก็เป็นส่วนที่ท่านใช้วิจารณญาณการปฏิบัติหน้าที่ของสื่อสารมวลชนทุกแขนงสาขาทั้งสื่อไทยสื่อเทศนั้นก็เป็นอาชีพของสื่อมวลชนโดยอาชีพสำหรับภาคประชาชนก็เป็นสื่อสารมวลชนที่ต้อง มีจรรยาบรรณรับผิดชอบในการรับข่าวส่งข่าวโดยเฉพาะการส่งข่าวส่งต่อ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดๆถ้ามีข้อผิดพลาดขึ้นมาก็เป็นข้อขัดแย้งกัน ผิดกฎหมายก็ดีหรือมีการให้ร้ายป้ายสีกันการโจมตีการกล่าวร้ายกันก็ถือว่าเป็นปัญหา ทางอารมณ์จะดีจะร้ายจะถูกจะผิดอย่างไรก็ขอให้เราได้ ทำหน้าที่ส่งข่าวหรือทำหน้าที่รับข่าวด้วยความ รอบคอบฉลาดในการใช้วิจารณญาณก็เป็นข้อคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเสพข่าวเสพข้อมูลทั้งเสียงและภาพ ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ข่าวแรกวันนี้กรุงเทพธุรกิจออนไลน์ วิพากษ์การเมือง ของไทยจับตาเก้าอี้นายกอุ๊งอิ๊งหลุดลอดอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ 29 มิถุนายนช่วงเช้า ที่ผ่านมาท่ามกลางกระแสกดดันรอบด้านแต่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ก็ยังคงไม่ยอมลาออกหรือยุบสภาตามที่เสียงเรียกร้องจากหลายฝ่าย กรณีคลิปสนทนาส่วนตัวกับฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาส่อไปในทาง ยอมอ่อนข้อให้ฮุนเซนเปิดเผยความลับทางราชการและพูดถึงแม่ทัพภาคที่สองว่าเป็นคนของฝ่ายตรงข้าม จนทำให้คนไทยหมดความเชื่อมั่นและไว้วางใจที่จะให้เป็นนายกต่อไปนี่ยังไม่รวมเดี่ยวไมโครโฟนระลอกใหม่ล่าสุด พร้อมกับคำขู่จะเปิดเผยความลับของทักษิณชินวัตรที่ตัวเองมีคลิปสนทนาเช่นกันซึ่งหลายคน เรียกว่าใจจดใจจ่อรอฟังว่าจะเป็นอะไรใช่สิ่งที่เคยมีคนนำมาวิพากษ์วิจารณ์อยู่ก่อนหรือไม่ หรือลึกซึ้งกว่านั้นแต่แค่นี้ก็ทำเอาตระกูลชินวัตรส่วนเซไปกับลมปากของฮุนเซนได้ไม่น้อย อย่างไรก็ตามปรากฏการณ์ที่ฮุนเซนทิ้งบอมตระกูลชินวัตรอย่างไม่ปราณีปราศัยและพร้อมแตกหักสายสัมพันธ์ที่มีมายาวนานไม่ได้สั่นสะเทือนแต่เฉพาะสองตระกูลผู้นำในสองประเทศเท่านั้น หากแต่ฝั่งไทยในสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งทางการเมืองสูงอยู่แล้ว จึงถูกขยายผลอย่างกว้างขวางที่รัฐบาลจะต้องรับมือ ที่สำคัญความขัดแย้งภายในรัฐบาลที่ทักษิณและอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ต้องการกระทรวงมหาดไทยกลับมาอยู่ กับพรรคเพื่อไทยแต่พรรคภูมิใจไทยไม่ยอม เมื่อมีกรณีคลิปหลุดอุ๊งอิ๊งแพทองธารออกมาเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลก็ประกาศถอนตัวจากรัฐบาลและนำทีมรัฐมนตรี ลาออกทันควันทำให้รัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะต้องปรับคณะรัฐมนตรีปรับครม.เพื่อแก้ไขปัญหารัฐบาล ส่วนนอกสภาตู่จตุพรพรหมพันธ์ที่ประกาศจับมือกับสนธิลิ้มทองกุลเพื่อเคลื่อนไหวต่อประเด็นต่างๆที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งอยู่แล้วโดยเฉพาะกรณี MOU 44 เพื่อแก้ปัญหาพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาที่พวกเขาเห็นว่าจะนำไปสู่การเสียดินแดนเกาะกูด ทั้งเชื่อว่ามีการเจรจาผลประโยชน์พลังงานในพื้นที่ทับซ้อนเอาไว้แล้ว การออกกฎหมาย คาสิโนหรือร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรซึ่งรัฐบาลกำลังผลักดันเข้าสภาเมื่อมีกรณีคลิปหลุดของอุ๊งอิ๊งกับฮุนเซนออกมายิ่งทำให้มั่นใจว่าผู้นำสองตระกูลในสองประเทศมีผลประโยชน์ร่วมกัน ยิ่งกว่านั้นยังทำให้มั่นใจว่าโอกาสทองเปิดให้แล้วที่จะเคลื่อนไหวขับไล่อุ๊งอิ๊งเพราะมีกระแสสื่อมวลชนในโลกโซเชียล และประชาชนขานรับอย่างร้อนแรงจึงนำมาสู่การนัดชุมนุมใหญ่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา ทั้งยังคาดว่าจะมีคนเข้าร่วมจำนวนมหาศาลเป็นประวัติการณ์ที่ผ่านมานั้น ประเด็นที่น่าสนใจก็คือการกดดันด้วยการถอนตัวจากรัฐบาลอุ๊งอิ๊งของพรรคภูมิใจไทย 69 เสียง เพียงพอที่จะหยุดการไปต่อของรัฐบาลหรือไม่คำตอบคือไม่เพราะพรรคร่วมรัฐบาลที่เหลือยังมีเสียงส่วนใหญ่ในสภาผู้แทนราษฎร เกินครึ่งหนึ่งของทั้งหมดแม้ว่าจะ ค่อนข้างปริ่มน้ำซึ่งในการเมืองไทยตัวช่วยอย่างสสงูเห่าก็มีไม่น้อย ด้วยเหตุนี้รัฐบาลจึงเดินหน้าปรับคณะรัฐมนตรีครม.เพื่อเกลี่ยกระทรวงที่อยู่ในมือของพรรคภูมิใจไทยให้กับพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่ถอนตัวคาดว่า ไม่ช้าก็จะเห็นโฉมหน้าออกมาแล้วนั่นแสดงว่าแรงกดดัน จากการถอนตัวของพรรคภูมิใจไทยไม่เป็นผลและเสียเปล่าในเกมการเมือง ส่วนการชุมนุมนอกสภาหรือม็อบใหญ่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิต่อให้มีจำนวนมหาศาล นักวิเคราะห์การเมืองต่างเชื่อว่าจะไม่มีผลต่อการตัดสินใจของอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธาร เพราะถ้าตัดสินใจลาออกหรือยุบสภาสง่างามที่สุดก็คือการยอมรับผิดไม่ใช่เพราะ ม็อบกดดันดังนั้นสิ่งที่ทำให้อุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรหลุดจากตำแหน่งนายกได้ก็คือศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ อย่าลืมประโยคที่ว่าดิฉันเองก็ไม่ได้อะไรและไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเสียหาย คือบทสรุปที่อุ๊งอิ๊งยึดถือเป็นแนวทางในการตัดสินใจครั้งนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้จุดโฟกัสสำคัญที่จะ เป็นตัวชี้ชะตาอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารว่าหลุดจากตำแหน่งหรือรอด พ้นจากการ หลุดจากตำแหน่งก็คือกระบวนการเอาผิดตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่มีผู้ร้องและยื่นเรื่องเอาไว้แล้ว เริ่มจากการยื่นถอดถอนต่อศาลรัฐธรรมนูญของประธานวุฒิสภามีสาระสำคัญ2ข้อ ข้อแรก ให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 2 ให้มีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย เนื่องจากปรากฏหลักฐานชัดแจ้งว่าผู้ถูกร้องมีความสัมพันธ์ส่วนตัวและแอบเจรจากับประธานวุฒิสภากัมพูชา ในลักษณะเป็นภัยต่อความมั่นคง อาณาเขตไทย และอำนาจอธิปไตยไทยอันก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงและยากแก่การเยียวยาในภายหลัง ดังนั้นเพื่อป้องกันความรุนแรงอันใกล้ที่จะถึงประกอบกับคำร้องของผู้ร้องมีเหตุอันมีน้ำหนักที่ศาลจะวินิจฉัยให้เป็นไปตามคำร้อง จึงขอให้ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดมาตรการหรือวิธีการเป็นการชั่วคราวโดยสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายก ไว้ก่อนจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย นอกจากนี้สวจำนวน 34 คนยังยื่นเรื่องต่อปปช.ขอให้ไต่สวนและดำเนินการกับนางสาวแพทองธารโดยใช้ข้อเท็จจริง ข้อกฎหมายเอกสารประกอบการพิจารณาชุดเดียวกัน โดยบรรยายข้อสรุป ในการกล่าวหาว่านางสาวแพทองธารไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ทุจริตต่อหน้าที่หรือจงใจ ปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง โดยคณะสวขอให้ปปช.ดำเนินการ2ข้อดังนี้ข้อแรกไต่สวนและดำเนินการกับผู้ถูกกล่าวหาต่อศาลฎีกาและศาลฎีกาแผนกคดีอาญา ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเพื่อเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง หรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง และดำเนินคดีอาญาฐานความผิดต่างๆรวมทั้งดำเนินคดีอื่นใดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกับผู้ถูกกล่าวหา และ ผู้อื่นที่เกี่ยวข้องตามอำนาจหน้าที่ของปปช.ต่อไปข้อที่2ขอให้มีคำสั่งให้ผู้ถูกกล่าวหาหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกเป็นการชั่วคราวไว้ก่อนจนกว่าจะปรากฏการไต่สวนของปปช.ทั้งนี้เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับอาณาเขตไทยอำนาจอธิปไตยของชาติและความเสียหายต่อผลประโยชน์อื่นของประเทศชาติและประชาชน ไม่เพียงเท่านั้นนายสมชายแสวงการอดีตสว และแนวร่วมกลุ่มที่เรียกตัวเองว่ารวมพลังแผ่นดินก็ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวแพทองธาร ที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบชก.กล่าวหาว่า กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 119 120 122 128 และ 129 รวมถึงมีผู้ยื่นคำร้องต่อปปช.ศาลรัฐธรรมนูญ และคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ขอให้ตรวจสอบในกรณีเดียวกันด้วยทั้งหมดคือกระบวนการตามกฎหมาย ที่อุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารจะต้องเจออย่างไม่มีทางหลีกพ้น ส่วนจะรอดพ้นข้อกล่าวหาหรือไม่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ที่น่าสนใจไปกว่านั้นดร.ณัฐหรือดร.ณัฐวุฒิวงศ์เนียมนักกฎหมายมหาชนวิเคราะห์เอาไว้บางช่วงบางตอนถึงกรณี คลิปหลุดและผลกระทบทางการเมืองว่ากรณีประกาศถอนตัวร่วมรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทย ไปเป็นฝ่ายค้านชิงธงนำ มีมติยื่นญัตติขออภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีทั้งคณะตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 เป็นกลไกรัฐธรรมนูญ สามารถตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลได้เพราะคำว่าให้กระทำได้ปีละ หนึ่งครั้ง ตามความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญให้ถือตามวงรอบเวลาของสภาผู้แทนราษฎรไม่ถือตามรอบปีปฏิทินโดยสามารถกระทำได้ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นตามรัฐธรรมนูญมาตรา 154 วรรค 1แม้จะเคยยื่นญัตติอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีรายบุคคล ในเดือนมีนาคม 2568 มาแล้วก็ตาม เขากล่าวต่อว่าใน มิติด้านกฎหมายจะต้องใช้เสียงจำนวน1 ใน 5 ของสสที่มีอยู่ในสภา ปัจจุบัน 495 คนจะต้องใช้ เสียงสนับสนุนและลงชื่อในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจจำนวน 99 คนพรรคภูมิใจไทยมีสส 69 คนขาดไป 30 คนแม้พรรคพลังประชารัฐจะเติมก็ไม่ครบตามเงื่อนไขหากเติมเสียงฝ่ายค้าน ครบเงื่อนไขตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดย่อมใช้ช่องทางนี้ตรวจสอบคณะรัฐมนตรีทั้งคณะหรือรายบุคคล โดยยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีทั้งคณะหรือรายบุคคลได้ตามมาตรา 151 เมื่อประธานสภาผู้แทนราษฎรรับบรรจุตามข้อบังคับการประชุมแล้ว ผลทางกฎหมายนางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรีไม่อาจยุบสภาได้ตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 151 วรรค 2 แต่มิติทางการเมืองกลไกรัฐธรรมนูญห้ามนายกรัฐมนตรียุบสภาแม้ไม่ห้ามลาออกแต่เทคนิคช่องทางนี้ ส่งผลให้ต่อลมหายใจฝ่ายรัฐบาลโดยดร.ณัฐกล่าวด้วยว่าในแง่สมการคณิตศาสตร์ทางการเมือง ฝ่ายรัฐบาลรวบรวมเสียงและคุมเสียงข้างมากเด็ดขาดแถมมีงูเห่าฝากเลี้ยงการใช้ช่องทางนี้ มีโอกาสล้มรัฐบาลได้น้อยเพราะการใช้กลไกรัฐธรรมนูญวัดกันที่เสียงฝ่ายค้านต้องใช้เสียงไม่ไว้วางใจเกินกึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 วรรค 4 อีกอย่างย่อมมีผลต่อการชุมนุมภาคประชาชนที่ประเดิมชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพราะข้อเรียกร้องพุ่งเป้าไปที่นางสาวแพทองธารนายกรัฐมนตรี หมดความชอบธรรมในการบริหารประเทศโดยให้ลาออกถึงยุบสภาทำให้โอกาสจุดติดลุกลามไปทั่วภูมิภาคของประเทศอยู่ในระดับน้อย เหตุผลที่เป็นเช่นนี้เพราะเกมของฝ่ายแค้นในสภากับเกมการเรียกร้องของภาคประชาชนไม่ว่าจะใช้ชื่อกลุ่มอะไร เป็นความสัมพันธ์เชิงอุปถัมภ์แม้ต่างฝ่ายอ้างว่าไม่เกี่ยวข้องกัน แต่เกมแห่งอำนาจเข้าลักษณะสุภาษิตไทยที่ว่าปากว่าตาขยิบ ดร.ณัฐยังกล่าวและว่าการต่อท่อลมหายใจให้รัฐบาลของฝ่ายแค้น ส่งผลให้แกนนำชุมชน ตั้งเป้าประสงค์ใช้โมเดลควักมือให้ทหารเข้ายึดอำนาจดังในปี 2549 และปี 2557 ย่อมไม่สัมพันธ์กันในเชิงอำนาจ และโอกาสจุดติดในระดับน้อย แม้นายสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำ พันธมิตรและนายจตุพรพรหมพันธ์อดีตประธานนปช.จะเปลี่ยนอุดมการณ์ชั่วคราวแล้วหันมาจับมือผนึกกำลังกันก็ตาม เรื่องนี้ดร.ณัฐยังชี้อีกว่ากลไกรัฐธรรมนูญสอดคล้องกับโมเดลปรับคณะรัฐมนตรีครม.นายก ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นการสวมหมวกสองใบระหว่างสถานะนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีเป็นฝ่ายบริหารและเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 158 ตามหลักความรับผิดชอบร่วมกันเป็นเทคนิค รองรับ กลเกมนิติสงครามเป็นกลเกมแห่งอำนาจหากพลาดท่ากรณีการประชุมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นางสาวแพทองธาร อาจถูกศาลรัฐธรรมนูญรับคดีและมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ยังสวมหมวกรัฐมนตรีอีกใบแม้ศาลสั่งห้ามทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีเพียงชั่วคราว แต่รัฐธรรมนูญไม่ห้ามทำหน้าที่รัฐมนตรีที่ตนดำรงตำแหน่งอยู่ สรุปความเห็นของดร.ณัฐโอกาสที่เสี่ยงหลุดตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของอุ๊งอิ๊งก็มีแค่ผลการประชุมของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะออกมาอย่างไรเท่านั้น โดยผลการประชุมในวันที่ 1 กรกฎาคมศาลมีมติรับเรื่องเอาไว้และสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวก็ยังมีอำนาจหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมรองรับไปจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยเป็นที่สุด แล้วก็ไปลุ้นสุดท้ายว่าจะลงเอยอย่างไรหลุดหรือรอดถึงกระนั้น ยังมีคำถามว่าจะรอดไปตลอดรอดฝั่งหรือไม่เพราะยังมีคดีอยู่อีกหลายองค์กรแต่อย่างน้อยที่สุดถ้าไม่รอดก็ยังมีเวลายื้อลมหายใจได้พอสมควรจริงหรือไม่ก็ขอบคุณกรุงเทพธุรกิจออนไลน์รายงานวิพากษ์ข่าวการเมืองหัวข้อข่าวจับตาเก้าอี้นายกอุ๊งอิ๊งหลุดรอดอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ ก็ขอบคุณ กรุงเทพธุรกิจออนไลน์ท่านใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารการบ้านการเมืองเรื่องนี้ ไปทางด้านข่าวแนวหน้าออนไลน์ได้รายงานหัวข้อข่าวต่างประเทศ เตือนเที่ยวเมืองไทยออสเตรเลียหวั่นเกิดเหตุก่อ